สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ครับ เป็นวันศุกร์ครับ แล้วก็เป็น EP ที่ 18 แล้วครับ แม่วันเวลาจริงๆมันผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆเลยนะครับ อีก 2 EP ก็จะหมดเดือนพฤศจิกายนแล้ว และอีก 4 EP ก็จะหมดเดือนธันวา และจะเข้าสู่ปี 2564 อย่างชื่นมื่นสักทีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ มนุษยชาติทั่วโลกนะครับ ทั้งโลกใบนี้เลย 7,000 กว่าล้านคนจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตเลยว่าปี 2563 หรือ 2020 เนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรกับโลกใบนี้บ้าง แต่ก็ช่างนะครับ โลกจะเกิดอะไรขึ้นไปก็ตาม เราก็ยังคงต้องดิ้นรนต่อไปนะครับ เพื่อนๆครับ EP ที่ 17 ก็พูดถึงเรื่องการวิ่งการหกการล้ม นี้มา EP 18 เราจะพูดเรื่องอะไรดีครับ คุณครับเขาบอกว่า ความก้าวหน้าของวันนี้ คือการวางแผนที่ดีของเมื่อวานครับ การตั้งใจจริง คือชีพจรของการตลาดที่จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จ ฟังใหม่ดีๆนะครับ การตั้งใจจริง คือชีพจรของการตลาดที่จะทำมันให้ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวาน นะครับ เมื่อวานคือการวางแผนที่ดี มันจึงทำให้วันนี้มีความก้าวหน้าขึ้นไป ทีนี้คุณครับ การตั้งใจจริงอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องตั้งใจแหละถ้าเรารักและเราศรัทธาและเราเชื่อมั่น หรือเรามี passion อะไรกับเรื่องสักอย่างเนี่ยแน่นอนเราต้องตั้งใจอยู่แล้ว ถ้ามันจะไม่สามารถเกิดขึ้นคำว่าสำเร็จได้เลย ถ้าคุณขาดคำว่าตั้งใจจริงๆ เพราะฉะนั้นคำตั้งใจจริงๆเนี่ยมันเป็นชีพจรเลยนะครับ เป็นชีพจรการตลาดเลยที่ทำให้คุณสำเร็จได้ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณไม่ตั้งใจจริงๆกับการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับผมบอกคุณได้นะความล้มเหลวเนี่ยนั่งรอคุณอยู่ข้างหน้าได้เลย เพราะฉะนั้นคุณหนึ่งเราก็อย่ารีบร้อนทำอะไรจนเกินไป เขาบอกการรีบร้อนจนเกินไปอาจจะทำให้มันพลาดได้ง่าย แต่ในเวลาเดียวกัน วิญญาณของความสำเร็จก็คือการรวดเร็ว คุณช้าเกินไปก็ไม่ได้นะครับ คุณช้าเกินไปคุณก็ไม่ทันการ ในเวลาเดียวกันบางคนรักสบายนะครับ รักสบายเกินไปมันก็ไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ถ้าคุณอยากถึงฝั่งฝันแล้วก็ผมบอกคุณได้เลยนะครับ คุณต้องเริ่มต้นมันเดี๋ยวนี้ วันนี้ ปัจจุบันนี้ นะครับ เพื่อนๆครับ ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีเป้าหมาย ผมก็มีเป้าหมาย ทุกคนมีเป้าหมาย หลายๆคนเป็นเพื่อนผมนะครับ แต่ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายที่ต่างกัน เมื่อทุกคนมีเป้าหมายที่ต่างกัน แน่นอนครับ เส้นทางนี้เราคงจะพาเพื่อนทุกๆคนไปบนเส้นทางนี้ด้วยกันทั้งหมดไม่ได้แน่นอน เพราะทุกคนต่างก็มีเป้าหมายไม่เหมือนกัน แต่เพื่อนๆรู้ไหม23 ปีที่ผ่านมาของผมในธุรกิจซูเรียเนี่ยผมอยากจะบอกได้เลยว่าเส้นทางตลอดเส้นทางการเดินเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเจอคนที่รู้ใจเพื่อนที่รู้ใจแล้วก็เส้นทางนี้จะมีแต่ความสุข สนุก เร้าใจตื่นเต้นท้าทายมีความสุขมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความว่าสำเร็จมีคำว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันมีคำว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกัน แต่ถ้าเวลาเดียวกันในตรงข้ามถ้าสมมติว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่เนี่ยนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายคุณเจอคนไม่ดีคุณคบแต่คนไม่ดีที่ร่วมทางกันไปเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าทุกๆวันเราก็เจอแต่เรื่องแย่ๆแล้วเพราะนั้นถ้าคุณมีเพื่อนที่ร่วมทางที่แย่แล้วก็เขาก็จะทำลายความฝันเขาจะกดขี่เราเขาจะเอาเปรียบเราเขาจะเห็นแก่ตัวเขาจะไม่เสียสละเขาจะลดค่าความเป็นตัวเรานะครับเขาพยายามจะทำให้เราไม่ได้รับการยอมรับหรือต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับสำคัญมากเลยเพื่อนร่วมทาง สำคัญจริงๆเพราะฉะนั้นคุณครับใครก็ตามที่เราเดินทางกันไปด้วยกันแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเกื้อกูลเราหรือส่งเสริมเราได้เนี่ยผมบอกคุณเราต้องเป็นจะต้อง คัดเขาออกเลย นะและยิ่งคนประเภทแบบว่า มาดับฝันเราเนี่ยไอ้พวกนี้น่าจะต้องรีบๆเขี่ยวไปเลยนะครับกับชีวิตของเรา เพื่อนๆครับถ้าวันนี้คุณผ่านมันไปได้ คุณจะมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายแล้วคุณจะกลายเป็นตำนาน อย่างวันนี้ 23 ปีผมเชื่อนะครับว่าผู้นำในซูเรียมีหลายคนมากมายที่สามารถขึ้นบนเวทีและเล่าเรื่องราวต่างๆของเขากับการที่เขาทำธุรกิจซูเรียผ่านมาแน่นอนครับมีหลายคนอยู่กับผมถึง 23 ปีก็มีหลายคนก็ 20 ปีก็มี 15 ปีก็มี 10 ปีก็มีพวกนี้เหล่านี้พวกท่านเหล่านี้เขาจะมีเรื่องราวที่จะเล่าขานบนเวทีนะครับซึ่งเราเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ความสำเร็จและความล้มเหลว ในเวลาเดียวกันถ้าคุณผ่านมันไปไม่ได้ สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นเรื่องของสุดท้าย นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ตัวคุณเองอ่ะผมอยากบอกคุณนะตัวคุณเองวันนี้คุณอยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีเรื่องเล่าในอนาคต ให้กับสมาชิกใหม่นักธุรกิจใหม่ที่ก้าวเข้ามาไหมหรือมีเรื่องเล่าให้ลูกหลานเราฟังไหมว่า พ่อปู่ลุงป้าน้าอาผ่านมันมายังไงกว่าจะถึงมาวันนี้ได้มันต้องมีเรื่องเล่าขานแต่เสียดายมาก บางคนนะครับขึ้นเขามากับผม20 กว่าปีแล้วสุดท้ายกระโดดลงเขาครับแล้วก็ไม่สามารถมีเรื่องเล่าได้เลยเพราะว่า เวลามันใกล้จะหมดลงแล้วเพราะฉะนั้นครับเขาบอกว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยความวุ่นวายที่สุดก็คือการเลือก เลือกเป็นสิ่งสำคัญมาก ดังนั้นคุณครับคุณต้องเลือกให้ดีเลยอย่าเลือกพลาด อันต่อมาที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆฟังผมดีๆนะครับเขาบอกว่าอย่าให้ราคาม้า กับผู้เดินเท้า นะครับถ้าคุณไปถามราคาม้ากับผู้เดินเท้าแน่นอนครับเขาเดินเท้าเขาไม่รู้ราคาม้าแน่นอนความหมายของผมคืออะไรครับความหมายของผมก็คือถ้าคนที่คุณต้องการจะร่วมทางกับเขาเนี่ยมันคนละเส้นทางคนละเป้าหมายคนละอุดมการณ์เนี่ยคุณคุยยังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่อง นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าถามราคาม้า กับผู้เดินเท้า คุณจะถามราคาม้า คุณต้องไปที่คอกม้า แล้วถามคนที่เล่นม้าด้วยกัน ถามคนที่เขาเลี้ยงม้านะครับ ดูแลม้า เขาถึงจะรู้ว่าราคาม้าแต่ตัวมีคุณค่าแบบไหนอย่างไรนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับเขาบอกว่าผู้ชนะคือผู้ที่สามารถ ยืนหยัด กับเป้าหมาย แต่สามารถยืดหยุ่นกับวิธีการ นั่นหมายว่าเส้นทางที่คุณเดินไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จหรือมันมีปัญหาเยอะแยะมากมาย มันแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการได้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่เปลี่ยนเป้าหมาย ในเวลาเดียวกันคนแพ้นะครับเขามักจะยืดหยุ่นกับเป้าหมาย แต่ว่าไปยืนหยัดอยู่กับวิธีการ คือกูไม่รู้ว่ากูจะแบบนี้คือแบบนี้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  มันจะล้มเหลวลงกูก็ไม่สนใจกูจะแบบนี้แบบนี้ เพราะว่าเขายืนหยัดอยู่กับวิธีการ เขาไม่สนใจเรื่องเขาจะยืดอยู่กับเป้าหมาย เป้าหมายช้าเหรออีกหน่อยเหรอเพิ่มไปสัก2 ปี 3 ปี 5 ปีเนี่ยเขาจะยืดอยู่นี้ เพราะฉะนั้นคนที่จะชนะจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ มายืดหยุ่นเรื่องเป้าหมายเลย แบบนี้ก็ต้องแบบนี้นะฮะแต่ว่าวิธีการเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพื่อนๆเชื่อไหมครับ 23 ปีของผมที่ผ่านมาใน zhulian ที่จะก้าวสู่ปี 2 โหลในปีหน้าแล้วเนี่ย ผมเจอคนเก่งเยอะ คนฉลาด คนมีความรู้ คนมีปัญญานะครับ คนที่ดูมีลักษณะดี หลายหลายคน แต่กลับไม่ประสบผลสำเร็จเลย คุณรู้ไหม คนจะสำเร็จนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยต่างกันแค่นิดเดียวที่เราเรียกว่าทัศนคติ นิดเดียวจริงๆฮะคนทัศนคติดีไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดมีความรู้การศึกษา หรือเป็นคนเก่งหรือเป็นผู้นำเลย ทัศนคติดีนะแค่มีความคิดที่ว่าเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยโอเคเอ้ยสบายสบายเอ้ยเริ่มต้นใหม่ได้เอ้ยผ่านแล้วให้มันผ่านไปเอ้ยให้เขาเอาเปรียบนิดหน่อยก็ได้ช่างมันนะฮะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเขาเรียกคนทัศนคติดี แต่คนที่พ่ายแพ้ไปแล้วล้มเหลวไปใน zhulian นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนขี้น้อยใจ ขี้วีน ขี้อิจฉา ไม่เสียสละนะครับ ไม่ยอมอุทิศตน แล้วก็เป็นคนเอาเปรียบนะฮะ แล้วก็ คำนึงแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว เพื่อนๆครับ ผมอยากจะบอกว่าโลกใบนี้เนี่ยนะครับ คุณจะชนะใครสักอย่างหนึ่งเนี่ย หรือคุณจะชนะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัยเลยเยอะแยะมากมายเลย ผมอยากจะบอกว่าปัจจัยสำคัญนะมันอยู่ที่ข้างใน ภายในเนี่ยสำคัญมาก ถ้าคุณอยากจะชนะ ภายนอกเนี่ยคุณต้องชนะภายในก่อน นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเหนือชั้นกว่าคนอื่น คุณจะเหนือชั้น แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณด้อยกว่าคนอื่น คุณจะด้อยเลยนะฮะเพราะนั้นคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะฮะคนที่จะประสบผลสำเร็จคนที่จะเป็นคนเก่ง คนที่จะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้หมายว่าเขาจะต้องเป็นคนมีกล้าม ตัวใหญ่บึกบึนมีปัญญาหรือนั่นนี่ไม่เลย ไม่ใช่ว่าแข็งแกร่งกว่าหรือแข็งแรงกว่า หรือมาเร็วกว่าเสมอไปที่จะประสบผลสำเร็จ ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่จะประสบผลสำเร็จนะครับ มันอยู่ที่ ใจของเราที่คิดว่าเราทำได้หรือเปล่าท่านเองเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณอ่อนล้า ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณอ่อนล้ามันไม่มีแม้กระทั่งจุดเริ่มต้นเลย นะครับอย่าพูดถึงจุดจบเลยจุดเริ่มต้นคุณก็ไม่มี ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณรู้ไหมฮะถ้าคุณแค่คิดว่าทำไม่ได้มันก็แพ้ตั้งแต่คุณเริ่มต้นคิดแล้วว่าคุณทำไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะชนะแต่มันคงชนะไม่ได้นี่แหละครับมันก็จะทำให้คุณ เบาบางลดความเข้มข้นจากการไปสู่เป้าหมายถ้าคุณคิดว่าคุณแพ้นะครับผมบอกคุณได้เลยนะครับชีวิตนี้ของคุณเนี่ยมีแต่ปลายทางคือสุสานไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับบนเส้นทางการเดินของชีวิตของเราเพราะฉะนั้นคุณครับ ไม่มีใครสักคนในโลกใบนี้เริ่มต้นด้วยคำว่ายอดเยี่ยมหรอก แม้ทั้งตัวผมเองนะผมก็ไม่เคยเริ่มต้นจากคำว่ายอดเยี่ยม เริ่มต้นจากคำว่าไม่รู้แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเพื่อนๆครับคุณเริ่มว่าสมองพาเราเนี่ยไปไกลกว่ากล้ามเนื้อ คุณอาจจะเถียงผมว่าจริงหรือไม่จริงคุณครับผมอยากบอกคุณนะไม่ได้ว่าคนที่คนแข็งแรงกล้ามใหญ่บึกบึนสูง180มีกล้ามเป็นมัดมีซิกแพคนู่นนั่นนี่แล้วเขาจะประสบความสำเร็จไม่นะครับ สมองพาเราไปไกลกว่ากล้ามเนื้อเพราะนั้นคุณอย่าไร้เดียงสากับสมอง แต่แปลกนะคุณนะเราเกิดมาจากท้องแม่เราเนี่ยมันไม่มีคู่มือมาพร้อมกับการเกิดนะ แต่สิ่งเดียวที่มันจะ เป็นยาบำบัดความโง่ได้ก็คือความรู้นั่นเอง นะครับความรู้มันจะทำให้เราลดความโง่ลงได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้นะฮะผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะรวย หรือคุณจะจน พอถึงตะวันขึ้นเราก็ต้องออกไปทำมาหากินอันนี้คือมนุษย์ครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวผมอยากจะฝากไว้สัก 3-4 ข้อนะครับข้อที่1เขาบอกว่า เมื่อวานอ่ะมันจบไปตั้งแต่เมื่อคืนละ นะครับเพราะฉะนั้นคุณเราอย่ามาจมอยู่กับเรื่องของเมื่อวานมันจบไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนพอมันผ่าน 12 โมงมาปุ๊บ ผ่านเที่ยงคืนมาปุ๊บมันก็อีกหนึ่งวันละ เพราะนั้น พลาดแล้วก็พลาดไป ผิดแล้วก็ผิดไปแก้ไขใหม่นะครับเราคงกลับไปแก้ไขเรื่องของเมื่อวานนี้ไม่ได้ หลายอย่างที่ผมก็อาจจะเคยผิดพลาด ล้มเหลวนะครับหรือว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่ามันท้อใจ แต่มันก็ผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้เราเอาสิ่งนั้นเป็นบทเรียนและก็ประสบการณ์ในการแก้ไขในวันพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะนั้นจำไว้เลยนะครับเมื่อวานจบไปตั้งแต่เมื่อคืนละ อันที่สองเขาบอกว่า สิ่งที่เรารีไซเคิลไม่ได้เลยคือการสูญเสียเวลา คุณครับ หลายคนนะเขาจะพูดว่า ไม่น่าเลย ทำไมฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่น่าเลยทำไมฉันไม่ได้ทำอย่างนี้เสียดายจังทำไมฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ หดหู่จังเลยทำไมฉันถึงปล่อยสิ่งเหล่านั้นมันผ่านพ้นไปได้คำพูดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดกับคนอะไรวะคนที่อยู่บนเตียงนอนที่ใกล้จะตาย เพิ่งจะคิดได้อะว่าไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการกอดคนที่คุณรักบอกรักที่คุณรักบอกเอาใจใส่คนที่คุณรักนะครับหรือว่าอยากทำในสิ่งที่ตัวเองไม่มีโอกาสได้ทำที่เป็นเรื่องดีๆนะเรื่องไม่ดีก็อย่าไปทำนะเพราะฉะนั้นคุณครับเรารีไซเคิลเวลาไม่ได้เพราะฉะนั้น คุณจะต้องดำรงอยู่กับชีวิตของคุณทุกช่วงของชีวิตให้ดีที่สุด เมื่อวานคิดไม่ได้ช่างมันครับ ถ้าวันนี้คุณได้ฟัง EP ผมวันนี้แล้วคิดได้ไหมถ้าคิดได้แล้วคุณจงบอกตัวเองว่าเราจากนี้เป็นต้นไปเราจะไม่สูญเสียเวลาเปล่าประโยชน์แล้วเพราะเรารีไซเคิลไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณครับผมใกล้จะ60แล้วผมรู้สึกว่าผมอาจจะเหลือเวลาอีกไม่เยอะมากมายนะผมก็ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่แต่จากนี้เป็นต้นไปผมจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีตั้งใจจริง เพราะผมมีเป้าหมายที่เด่นชัดนะฮะแล้วผมอยากจะมีเรื่องเล่า ผมอยากจะเป็นตำนานอ่ะ ไม่ใช่อยากจะเป็นตัวตลกอ่ะคุณ นะครับอยากจะเป็นตำนานให้ลูกหลานได้เล่าขานว่าโอ้นั่นนายเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้เพราะคนนั้นเพราะคนนี้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นผมไม่อยากจะเป็นตัวตลกให้คนอื่นก็หัวเราะเยาะว่าดูซิเนี่ยมันจะไปได้ถึงฝั่งฝันละมันดันมาดับฝันตัวเองซะ นะฮะ อันที่3นะฮะอันที่3เขาบอกว่าอย่าดูถูกอย่าคิดจะทำร้ายคนที่ไม่มีความกลัว เพราะคนที่ไม่มีความกลัวเขาไม่กลัวอะไรแล้วทั้งสิ้น นะฮะเพราะนั้นคุณครับคนที่ไม่ความกลัวเนี่ยคุณทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะฮะสามข้อหลักๆตรงนี้ก็คือ อันที่1เมื่อวานผ่านไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนจบไปแล้วอันที่2คือมันเวลามันรีไซเคิลไม่ได้ละอันที่3แล้วนะครับก็คือเราทำอะไรคนที่ไม่มีความกลัวไม่ได้อันที่4ที่อยากจะฝากไว้เขาบอกว่าโลกใบนี้ มันจะแคบลงเพราะ ปากของคน โอ้โหคุณรู้ไหม ถ้าวันนี้นะคุณไป เจอคนที่เขารักผมนะ เขาจะพูดกับคุณในสิ่งที่ดีที่สุดของผมเพราะเขารักผม แต่ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาไม่รักผมเลยนะครับแน่นอนคุณไม่ได้เรื่องสิ่งที่ดีๆของผมจากเขาอย่างแน่นอนเพราะเขาไม่ได้รักผม เขาบอกว่าปากไหปากโอ่งกว้างใหญ่แค่ไหนเราสามารถทำฝามาปิดได้นะครับแต่ปากคนอ่ะมันเล็กแค่นี้มันหาอะไรมาปิดไม่ได้เลยอ่ะผมก็แปลกใจจริงๆเลยเพราะว่าโลกใบนี้มันแค่เพราะปากคนจริงๆคุณเชื่อไหมฮะปากกานะขนาดมันไม่มีหมึกนะปากกาที่หมึกหมดนะแล้วคุณเอาไปเขียนบนกระดาษนะมันยังเกิดร่องรอยนะ แล้วคุณว่าปากคนอ่ะที่มันพูดเรื่องไม่ดีมันจะไม่ทิ้งร่องรอยและความบาดเจ็บและความเจ็บช้ำให้กับคนอื่นหรอครับ เพราะฉะนั้นคุณครับเราต้องไม่พูดถึงเรื่องคนอื่นที่ไม่ดีเรื่องของคนอื่นไม่ดีเราก็อย่าไปพูดถึงเขาในเวลาเดียวกันเนี่ยครับเราก็ทำตัวให้ดีแล้วคุณเชื่อไหมฮะมนุษย์ทุกคนไม่ใช่เพิ่งจะเกิดมา มนุษย์ทุกคนมีอดีตทั้งสิ้นเพราะนั้นบางคนก็มีอดีตที่ดีบางคนก็มีอดีตที่ไม่ดีช่างเขามันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราดำรงเรื่องของเราไว้ก็พอเราดูแลชีวิตของเราให้ดีก็พอแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขสุดท้ายครับแน่นอนครับต้องฝาก FC สาวๆของผมอย่างแน่นอนสาวๆของผมครับนะครับฟังนะครับเขาบอกว่า ความรัก เหมือนยาชา ความรักเหมือนยาชาตอนมันออกฤทธิ์คุณจะหลั่นล้า แต่พอหมดฤทธิ์มันทั้งเจ็บทั้งแค้นแล้วทั้งอาย เพราะนั้นจะรักใครจะชอบใครจะหลงไหลใครพาสมองไปด้วยนะครับไม่ใช่ปล่อยตามอำเภอใจจนวันหนึ่งพอหมดฤทธิ์ชาขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับคุณจะหมดความละล้าแล้วมันจะเหลือแต่ความเจ็บนะแล้วก็บาดแผล นะฮะเพื่อนๆครับหัวใจมนุษย์น่ะมันอยู่ด้านซ้าย แต่คุณรู้ไหมมันมีหนังท้องกั้นอยู่ หัวใจอ่ะมันมีอยู่ด้านซ้ายก็จริงแต่มันมีหนังท้องกั้นอยู่เพราะนั้นเราไม่สามารถมองลึกเข้าไปในหัวใจของคนได้หรอก1วินาทีจิตใจมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไปได้แล้วล่ะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ EP 18 นะครับ อีก2 EP ถึง20แล้วก็จะหมดเดือนพฤศจิกอีก4 EP นะครับก็24 EP ก็จะหมดเดือนธันวาเอ๊ะเป๊ะเลยนะปีหน้าปีที่24พอดีหมด24 EP ในเดือนธันวาพอดีนะครับก็ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่เพื่อนๆทุกคนนะครับนักธุรกิจซูเรียนทุกคนติดตาม EP นะครับก็ผมก็ไม่ได้เป็นผู้ชายที่ดี นะครับแต่ผมจะพยายามทำดีที่สุดเพื่อรักษาพวกคุณเอาไว้เพราะว่าผมหยุดอยู่ที่พวกคุณแล้วอย่างแน่นอนชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนก็กด Subscribe ถ้าอยากจะให้ดังไปทั่วโลกแล้วก็ช่วยสั่นกระดิ่งดังๆติ๊ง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 ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP 19 นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
จงหาจุดหมาย ให้กับชีวิต อย่าทุ่มเท ให้กับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เช่น กิน นอน เที่ยว เล่น ที่ทำอยู่มีผลดี หรือเสีย มีประโยชน์ หรือไร้ประโยชน์ เกิดมาชาติเดียว หนเดียว หากใช้ชีวิตเป็น เกิดแค่ชาติเดียวก็เกินพอ ฝากไว้ให้คิด